รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการ Huawei ICT Academy กับบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด วันที่ 3 ธันวาคม 2567 รองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาด รักษาการในตำแหน่งอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการ Huawei ICT Academy กับคุณวิลเลียมจาง ประธานธุรกิจ Enterprise บริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.อำนวยเรืองวารีผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คณะผู้บริหารและบุคลากรเข้าร่วมพิธี ณ ห้องเมธาวีชั้น 5 อาคารวิทยาบริการ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีสำหรับการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือและการพัฒนาเชิงวิชาการ และการศึกษาในด้านการพัฒนาทักษะทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT บนพื้นฐานที่ทันสมัย เพื่อสอดคล้องกับความต้องการของตลาด และส่งเสริมการเชื่อมโยงระหว่างนักศึกษา อาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญจากหัวเว่ยและภาคอุตสาหกรรม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆทั้งนี้ภายในงานยังมีการบรรยายในหัวข้อ อัปเดตเทรนด์ 2030 และก้าวต่อไปของเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมการศึกษา โดยคุณธนาภพจุฑาวัฒนะ ผู้อำนวยการด้านเทคนิค ฝ่ายขายอุตสาหกรรมพาณิชย์และการจัดจำหน่าย และการแนะนำโครงการ ICT Academy Fast Lane for the Future โดยคุณกสิทธาไสสอนพิทักษ์ หัวเว่ย ICT Academy Manager บริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด